ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเจ้า click160i ครับ ตัวธรรมดาครับ ท็อปสุดก็ขอบทองนี่แหละครับ เดี๋ยวเวลาใครจะออกใหม่ก็ดูด้วยครับ ท็อปทอง ท็อปแท้จริงแบบขอบทองแต่ไม่มีลิฟต์เบรกนะครับ ตัวกลางๆ <coughs> กับสิ่งที่ทนไม่ไหวแล้วก็คือโช้คหลังครับ เปลี่ยนโช้คหลังใหม่ครับ โช้คเดิมแข็งมาก